OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะมา คลิปนี้มาซื้อแล้วก็อัพค่าพลัง Oblak Standard นะ ย้ำว่า Standard นะครับผม Oblak Standard เห็นเขาว่าเห็นใน TikTok กันนะ 100 โก Standard ตัน 100 นะครับผม ของจริงนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้เข้ามานาน เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่เป็นเงี้ย ถ้าเราจะค้นหา overall overall โอเค Oblak Oblak กูตัว Oblak อยู่ไหนล่ะ และ standard ทุกวันนี้คือมันไม่เอา team play style แล้วไง มันไม่ต้องนับ team play style แล้ว180,000ไม่ได้แพงนะ180,000ไม่แพงนะ ก็อยากรู้ว่ามันจะถึง100จริงหรือเปล่า จัดไปดิ Oblak นะครับผม ซื้อ Oblak แล้วก็อัพค่าพลัง นะ ซื้อ Oblak แล้วอัพค่าพลังตัว standard ด้วยนะครับผม นะอยากรู้ว่ามันตัน100จริงหรือเปล่า ถ้าตัน100นี่คือน่าซื้อนะ น่าซื้อไว้นะ เพราะว่ากูตัน100เนี่ยจริงก็หายาก ถ้าสายฟรีนี่คือน่าจะถูกใจเลยแหละ นะน่าจะถูกใจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มี boost หลายอย่างที่มันทำให้ถึง100ได้จริงๆนะ Oblak ผู้รักษาประตู85ว่ะ อัพเลเวลก่อน ต้องใช้เยอะป่ะวะ ไม่เป็นไรเรามีเยอะ <laughs> เฮ้ยใช้ไม่เยอะ5อันเอง ใช้ไม่เยอะ สวย บาย นะฮะ โอเค เดี๋ยวหาสูตรก่อน ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน หาสูตรแป๊บ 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 นะฮะ หาสูตรแป๊บหนึ่ง หาสูตรใน PES Hub นั่นแหละ นะฮะ PES Hub มีทุกอย่าง standard นะฮะ standard standard นะฮะ standard เดี๋ยวนะ standard standard เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูข้อมูลก่อน เลเวล21นะ เลเวล21โอเค ปึ๊บ โอ้โห น่าจะถึงว่ะ น่าจะถึงว่ะ เอาจริง น่าจะถึง100ว่ะ นะฮะ น่าจะถึง100ว่ะ ดูจากสูตรและ ดูจาก stat แล้วแล้ว stat ดีด้วยนะครับผม นะ stat ดีด้วย Oblak เอามา นะ stat ดีด้วยนะทำเป็นเล่นไป นะ Aerial 4ครับผม เอากระโดดกันเลย เอากระโดดกันเลย Aerial 4ปึ๊บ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  กระโดด69นะแล้วก็โก18นะฮะ โก18อยู่นี่อยู่นี่ โก18อู้87เลยว่ะ87โก2อีก8โก2 8จะถึงจริงปะวะ จะถึง100จริงปะวะนะโก3อีก8นะฮะ โก3อีก8หมดแล้วจะถึงจริงไหมบูแต่จับบอล90เลยนะ จับบอล90นะค่อนข้างเยอะนะ จะถึงจริงปะวะ นะจะถึงจริงไหมตอนนี้ overall 93มันจะขึ้นถึง100ได้เลยเหรอวะ เอาจริงๆมันจะขึ้นถึง100ได้ กูโดนต้มแล้ว กูโดนต้มแล้ว96ไหนว่า100วะ นะ ไหนว่า100ไม่ถึงดิ ไม่ถึงแต่ stat ไม่ดี stat ดี ไหนบอกว่าถึง100วะ ไหนบอกว่าถึง100วะ เฮ้ย ผิดพลาดอะไรตรงไหนไหมนี่ หรือว่าผมอัพผิดเหรอ ก็ไม่นะ ก็ไม่ผิดนะ นะ ก็ไม่ผิดนะ สุดท้ายมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ย นะ96ใครบอกถึง100วะแต่ TikTok มันถึง100จริงนะเว้ย นะมีคนทำ หรือว่าผมผิดพลาดอะไรตรงไหนแล้วแม่งกลับไปไม่ได้ด้วยนะ กลับไปไม่ได้ด้วย เนี่ย หมดแล้วจริง4888ก็ถูกนะเว้ย หรือว่ามันคำนวณผิดแล้ววะ นะ มันคำนวณผิดแล้ววะ โอ้โห โอ้โห นะฮะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะดูใหม่ก่อน พลาดเลยวะกู พลาดว่ะ พลาดว่ะ นะ พลาดเฉย โอเค โอเค มันก็น่าจะถึงนะเว้ยเปทับมันคำนวณคือได้98นะ98ได้รวม boost ป่ะวะ 98ได้รวม boost ไม่ boost ก็น่าจะ96แต่ stat มันดีมากเลยนะ stat มันดีกว่าใน PES Hub นะ ใช่ป่ะวะ โอ้โหเสียใจว่ะ เสียใจว่ะอัพผิดป่ะวะไม่ผิดดิ โดนต้ม TikTok เชื่อไม่ได้จริง96นะครับผม96นะฮะ96แต่ stat แม่งดีมากเลยว่ะ นะดูดิ stat มันดีมากเลยนะ นะเกมรับ ผู้รักษาประตูใน90จับบอล93เลยนะนะปฏิกิริยา91 stat ดีมากอ่ะมันได้แค่96จริงเหรอ <laughs> นะมันได้แค่96จริงเหรอ แต่ stat มันดีนะ มาเปรียบเทียบกันดิ 92 โอ้โห จริง Oblak เมื่อกี้ยังดูดีกว่าเอาจริงๆ Oblak ยังดูดีกว่านะผมว่า กระโดดเหรอ กระโดดน้อยเหรอ แหมแต่ stat มันสวยนะแต่โออไม่ขึ้น ดูดิ stat ไม่แย่เลยนะ กระโดดก็เอาจริงไม่น้อยนะ79ก็ไม่ได้น้อยมาก โอเคก็ถือว่าไม่ถึง โดนต้มนะครับผมโดนต้มนะต้มจนเปื่อยเลย นะแม่ นะครับโอเคไม่เป็นไรถือว่า ได้ลองหาอะไรไปเนี่ย นะ99ก็ไม่ถึงนะหวัง100แม่ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ซื้อหลักแล้วอัพค่าพลังนะครับผมตอนแรกก็คิดว่า100นั่นแหละก็เลยซื้อ นะแต่ใจจริงก็ไม่น่าถึงมั้งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงจริง นะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.